ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไป Inside Roundup นะคะ เรามาอัปเดตข่าวบันเทิงต่างประเทศกันก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นการเสียชีวิตนะคะของหนึ่งคนที่มีอิทธิพลมากเลยนะคะกับเรื่องของเพลงค่ะ เพราะว่าเพลงของเธอเนี่ยเป็นตำนานมากๆเลยล่ะค่ะ เกิดความสูญเสียขึ้นนะคะในวงการมายาฮอลลีวูดอีกครั้งค่ะ เมื่อเลสลี่กอร์นะคะนักร้องและนักแต่งเพลงระดับตำนานที่โด่งดังมาจากเพลง It's My Party You Don't Own Me นะคะแล้วก็
Monday of cancer at New York Presbyterian Hospital in Manhattan.
Judy Turn to Cry ค่ะ
The Brooklyn-born and Jersey-raised singer was known for her popular tune, along with songs like Judy's Turn to Cry and You Don't Own Me.
ที่ได้เสียชีวิตลงแล้ว นะคะในวัย 68 ปีที่ โรงพยาบาล New York University Langone Medical Center นั่นเองนะคะในเมือง
She received an Academy Award nomination for her song Out Here on My Own from the movie Fame.
แมนฮัตตันค่ะ หลังจากที่ต่อสู้กับโรคมะเร็ง ร้ายอย่างเข้มแข็งมานานหลาย ปีนะคะ
She also guest starred in two episodes of the 1966 Batman TV series as Pussycat
เลสลี่กอร์ค่ะถือว่าเป็นศิลปินนะคะเฟมินิสต์ที่ทำเพลงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงในยุคสมัยที่
and Catwoman's Minions. She leaves behind her partner of 33 years.
เพศหญิงเนี่ยยังคงถูกริดรอนสิทธิหลายอย่างในช่วงยุค 60 นะคะโดยตัวเธอนั้นเนี่ยถูกค้นพบโดยโปรดิวเซอร์ระดับตำนานค่ะอย่าง Quincy Jones ค่ะตั้งแต่เธอเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นและได้เซ็นสัญญานะคะเป็นศิลปินในสังกัด Mercury Records ค่ะโดยเพลงที่เธอร้องนั้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาด้วยมุมมองของผู้หญิงค่ะไม่ว่าจะเป็น She's a Fool That's the Way Boys Are ค่ะและ Maybe I Know นะคะนอกจากนี้ค่ะเธอยังเขียนเนื้อเพลงนะคะ Out Here on My Own นะคะที่ใช้ประกอบหนังนะคะเพลงขึ้นหิ้งเลยอย่างเฟรมของผู้กำกับอลันพาร์เกอร์ด้วย นอกจากจะเป็นศิลปินหญิงที่เป็นกระบอกเสียงให้กับผู้หญิงมานานหลายสิบปีแล้วตัวเธอเองยังเรียกร้องสิทธิให้กับกลุ่มรักร่วมเพศอย่างต่อเนื่องด้วยและถึงแม้ว่าในช่วงบั้นปลายชีวิตของสุขภาพของเธอนั้นจะไม่ได้ดีนักนะคะแต่ว่าเธอก็ยังคงร้องเพลงในคอนเสิร์ตค่ะร่วมกับเพื่อนศิลปินบ้างเป็นบางครั้งส่วนพิธีศพของเธอนั้นเนี่ยจะจัดขึ้นนะคะที่ Frank E. Campbell Funeral Home นะคะใน Madison Avenue ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ก็แสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เพลงเธอก็จะยังคงเป็นตำนานตลอดไปนะคะ